ในแนวทางแผนเทรดในคู่ของยูแคนาดาวันนี้เราจะมีโซนแนวต้านอยู่ที่ โซนราคา 1.38063 และโซนแนวต้านที่ 2 นั้นจะอยู่ที่โซนแนวต้านราคา 1.38476 ส่วนโซนแนวรับนั้นจะอยู่ที่โซนราคา 1.37036 โซนแนวรับที่ 2 นั้นจะอยู่ที่โซนราคา 1.36763 กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะรอสัญญาณเนี่ยมาทดสอบที่ แนวรับ ที่ 1 หรือว่าโซนแนวรับที่ 2 และรอสัญญาณแท่งเทียน PA buy กลับขึ้นไปเก็บ TP ที่ราคา 1.37671 Stop loss ก็อยู่ที่โซนราคา 1.36644 ส่วนกลยุทธ์ในฝั่ง sell นั้นเราจะรอสัญญาณให้ขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่ 1 หรือว่าขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่ 2 และรอสัญญาณ กับตัวของแท่งเทียน PA sell sell กลับลงมาเก็บ TP ที่ราคา 1.37671 Stop loss ก็อยู่ที่ราคา 1.38698 ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดในคู่ของยูแคนาดา